หลายๆคุณผู้ชมหลายๆคนอาจจะแบบว่าถ้าเพิ่งมาเคยดูเรือยาวเป็นปีแรกนะคะก็อาจจะยังไม่รู้ว่าล่องน้ำเนี่ยเป็นยังไง
ครับ พงษ์ภูมินทร์นะครับฝีพายชุดวัดป่าสักนะครับสังกัดบ้านป่าสักครับผู้จัดการเรือคุณสายลวนครับนายหัวเรือคุณสุริยานายท้ายเรือคุณจตุรงค์ครับตกแต่งเรือใหม่ปี 62 นะครับโดยช่างโอวัดอมรินทร์คูหานะครับแล้วก็ผลงานปี 62 เนี่ยแชมป์ถ้วยพระราชทานสนามน้ำปั้วครับ
โอ้โห นะ อันนี้ก็ดีกรีไม่ใช่ย่อยนะคะแชมป์ถ้วยพระราชทานเก่านะคะ
ครับ
เรามาดูอีกหนึ่งทีมกันค่ะ คุณผู้ชมคะ อีกหนึ่งทีมกับเทพนรสิงห์ค่ะ ฝีพายชุดวัดแสงดาว สังกัดวัดแสงดาวจังหวัดน่านค่ะ ผู้จัดการเรือนะคะ พี่ชานเดชค่ะ นายหัวเรือพี่นริศรันนะคะ แล้วก็นายท้ายเรือพี่สมภูมิ ตกแต่งใหม่ปีนี้เลยค่ะ โดยช่างตีสุพรรณและช่างพงแสงดาวนั่นเองค่ะก็มาเป็นกำลังใจให้กับทั้งสองทีมกันนะคะว่าใครจะเร่งฝีพายเข้าเส้นชัยของเราไปก่อนถึงร่องน้ำแดงอาจจะได้เปรียบนิดหน่อยนะ
ครับ
ฝั่งลงพายครับผม
แต่ว่าร่องน้ำน้ำเงินก็ชนะให้ได้เห็นแล้วอาจจะเป็นได้เปรียบนิดเดียวนะในช่วง
เยอะด้วย เยอะ
ฝั่งลงพาย
ท้าย
ด้วย
ได้เลยครับพร้อมแล้วครับ
ใช่ครับ
ใช่จริงๆแล้วเราว่ามันอยู่ที่การฝึกซ้อมความสามัคคีของฝีพาย
ครับ
ขอบคุณครับ
ด้วยเนาะนะคะแอบไปคุยกับ กองเชียร์มาค่ะพี่ป๊อป
ล็อกไปเลยนะครับ
ครับ
เดี๋ยวไปขยับทีหลัง
กองเชียร์บอกว่าจริงๆแล้วกว่าจะได้ฝีพายแต่ละคนเนี่ยเขาจะต้องมีการสมัครก่อน
เทพนรสิงห์ครับท่านเป็นรักนะครับล็อกแน่นๆเลย
แล้วก็เก็บตัว <laughs> ฝึกซ้อมกันอย่างต่ำเนี่ย3
โอเคครับทั้งสองลำครับ
เดือนนะคะพี่ป๊อปกว่าจะมาเป็น
พร้อมครับทั้งสองลำครับ
นะครับมาพายแบบนี้ไม่
ฝีพาย
แต่งเต็มที่ครับ
ไหวนะวันหนึ่งนี่พาย
จริงจังมาก
พร้อมแล้วพายลงครับ
กันหลายรอบอะครับ
<laughs> นี่เรานึกว่าไปโอลิมปิกนะเก็บตัวฝึกซ้อม3
ครับ
เดือนเลยจริงๆค่ะ ใกล้จะพร้อมแล้วนะคะตอนนี้
แต่งเต็มที่ครับพร้อมแล้วพายลงครับ
สำหรับคู่นี้ค่ะ
พงภูมินครับผมขอหนึ่งคืบครับ
พงภูมินทร์กับ
ขยับหน่อยครับ
เทพนรสิงห์ค่ะ
พงภูมินครับ
อันนี้คือ
พงภูมินครับ
สายน้ำแรกนะคะเขาเรียกว่า
ขยับเรือมาครับขอบคุณครับล็อกครับ
รอบแรกแล้วกัน
ครับ
ง่ายๆนะคะเดี๋ยวรอบต่อไปถ้าเกิดมีพลิกกลับมานี้จะต้องมีการ
ล็อกครับ พร้อมแล้วพายลงนะครับ
ที่3 ใช่ไหมคะแข่งกันในรอบที่3หรือว่า2ใน
ใช่ครับ
ระวัง
3นั่นเองค่ะ
ออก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 มาแล้วครับพ่อแม่พี่น้องเปิดไม่พายใส่กันแล้วตอนนี้บอกกันว่าเป็นประเภทเนี้ยกลางชิงที่3ที่4ประเภทกอกันระหว่างพงภูมินอยู่สายน้ำทางทิศตะวันออกครับพ่อแม่พี่น้องปะกับไข่ปะปะกับเทพเอ้ยเทพนรสิงห์วัดแสงดาวอยู่สายน้ำทางทิศตะวันตกครับตอนนี้พ่อแม่พี่น้องพอด้วยสายตาเทพนรสิงห์นำมาน้อยนำมาน้อยแล้วว่าจะได้พงภูมินลงแล้วพ่อแม่พอซักแล้วแล้วพงภูมินแล้วแล้วเทพนรสิงห์อัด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 มาแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง